ถ้าคุณตัดสินใจ move on ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าคุณตัดสินใจ move on แล้วนะคะ ชีวิตของคุณน่ะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ Judgment แน่นอนค่ะ คุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆนะคะ ไพ่ Judgment น่ะเป็นไพ่เกี่ยวกับบุญและก็กรรมนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับโชคชะตาโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นนะคะ การที่ Judgment ออกมานะคะ เป็นพลังงานหลักให้กับเรานะคะ ย้ำเลยว่าคุณจะได้พบกับความสุขความสบายใจนะคะ หนทางที่คุณจะหลุดพ้นน่ะ แล้วทำให้ตัวของคุณนะคะ ได้ค้นพบโอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆในชีวิตของคุณในภายภาคหน้านะ เพราะคุณน่ะตัดสินใจแล้วก็ตั้งใจที่จะ move on นะคะ ราชาถือดาบนะ The Magician นะคะ The Star พลังงานของคนธาตุลมนะคะ พลังงานของคนเกิดวันพุธ พลังงานของคนราศีกุมนะคะ แล้วก็ชัดเจนมากๆจริงๆค่ะ คือต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะ ที่บีพูดไปว่านะคะ ถ้าคุณตัดสินใจ move on นะ ชีวิตของคุณจะหลุดพ้นใช่ไหมคะ แล้วตัวของคุณก็ตั้งใจมากๆที่คุณจะ move on คุณตั้งใจมากๆที่คุณจะตัดเขาคนนี้ออกจากชีวิตของคุณนะคะ แล้วนะคะ เมื่อคุณทำได้สำเร็จนะ คุณจะมีความหวังครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตจริงๆค่ะนะคะ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ความสุข ความเติมเต็มในชีวิตเข้ามาหาคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณจงมั่นใจสำหรับการตัดสินใจที่จะ move on ของคุณ พอไพ่เขาย้ำมาแบบนี้นะคะว่าถ้าคุณ move on แล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ มันจะสบายใจนะคะ แต่ แต่นะเขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาหาคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ใจอ่อนนะคะ ถ้าคุณไม่ใจอ่อน คุณก็จะได้พบสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนในอนาคต แต่บอกได้เลยว่าเมื่อคุณตัดสินใจ move on แล้ว เขาก็จะไม่ได้ปล่อยคุณไปในทันทีนะคะ แม้ว่าในตอนแรกเขาอาจที่จะไม่ทำอะไร แต่เมื่อเขารู้ว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไปนะคะ อาจจะ ห่างกันสัก1เดือนนะคะ จะมีการติดต่อมาจากเขาแน่นอน แต่บีนะอยากจะบอกว่าถ้าคุณ move on แล้ว คุณจะได้พบกับคนที่จะเข้ามาแล้วดูแลคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาแล้วอุปถัมภ์กันในอนาคตแน่นอนนะคุณจะได้เจอนะคะ แต่คนคนนั้นน่ะที่คุณจะเดินออกมาจากเขาอะค่ะ เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยคุณหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องใจแข็งมากๆนะคะ คุณจะต้องใจแข็งมากๆเลย เพราะนะบีบอกได้เลยว่านะคะเนี่ยคนที่คุณ move on น่ะเขาตามมาแน่ๆนะคะ เขาตามมาชัวร์เลยอะค่ะ แล้วที่สำคัญน่ะ ไม่ว่านะคะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามระหว่างคุณกับเขา สิ่งที่เขาเคยเป็น เขาไม่สามารถเปลี่ยนได้ ความต้องการของเขากิเลสในใจหลายๆอย่างของเขายังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณตัดสินใจ move on ขอให้คุณ move on แล้วเข้มแข็ง นะคะ เข้มแข็งในตัวเองค่ะ แล้วคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ คุณจะได้พบกับคนที่เขาจะเข้ามาแล้วทนุถนอมคุณ คุณจะได้พบหนทางใหม่ๆ ที่จะเป็นหนทางแห่งความสุข เห็นไหมคะ เนี่ย ไพ่ของครอบครัวนะคะขึ้นมาถึง2ใบเลย แน่นอนค่ะ หลังจากคุณ move on สำเร็จแล้ว คุณจะได้มีอนาคตที่สดใสนะคะ ความสุขความสบายใจจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่คนเก่าที่คุณเดินออกมาก็มาแน่นอนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำอีกรอบนึง คุณจะต้องตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะ move จริงๆ พยายามตัดนะคะ พยายามที่จะไม่ใจอ่อน พยายามที่จะมองข้าม พยายามที่จะไม่สนใจ คุณจะต้องทำให้ได้ ถ้าคุณทำได้นะคะ ทุกๆอย่างค่ะ มันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะดีมากๆสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ มันก็จะกลับไปอยู่ในจุดเดิม นั่นคือจุดที่คนคนนี้นะคะ คนที่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ ก็จะกลับมาทำให้คุณเสียใจอีกครั้งหนึ่ง นะ การงานการเงินของคุณนะคะ หลังจากที่คุณ move on แล้วน่ะ ก็เรียกว่าจะค่อนข้างยุ่งๆ แล้วก็จะมีอะไรที่มันรัดตัวคุณมากขึ้นด้วยนะคะ อยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ เพราะมันถึงจังหวะเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องเติมเต็มความสุขให้กับตัวของคุณเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะหน้าไพ่เนี่ยบีมองว่ามีคนที่ไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะคะ คุณจะได้คู่ครองนะคะ ตามที่คุณได้อธิษฐานขอพรเอาไว้นะ พอบีอะ เห็นจากพลังงานที่ออกมานะคะ คือการเป็นคู่ชีวิตที่ดี คือการเป็นคู่ที่จะเข้ามาและอุปถัมภ์กันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะสมหวังและก็สมปรารถนานะคะ ในเรื่องของคู่ชีวิต แต่ว่าบางคนน่ะออกจากความสัมพันธ์มาแล้ว คุณก็หวังเรื่องของงานของเงินนะคะ ที่มันจะมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น บีก็บอกได้เลยว่างานเงินของคุณนะคะ จะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะเรียกว่าฟื้นตัวเพราะใจของคุณน่ะสบายนะคะ เมื่อใจของคุณสบายแล้ว การงานการเงินของคุณน่ะ คุณก็จะมีสตินะคะ แล้วก็สมาธิในการทำงานด้วย เพราะเวลาความรักของคุณไม่ดี จิตใจของคุณน่ะขุ่นมัวใช่ไหม การงานของคุณเนี่ยค่ะ ก็ไม่ดีตามไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อมันเกี่ยวโยงกันแบบนี้นะคะ หลังจากที่คุณ move on สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสดีๆนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะแน่นอนแม้ว่าในบางครั้งมันอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ตัวของคุณเองนะคะ ก็จะได้รับสิ่งที่ดีค่ะ คนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ แสงสว่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณนะคะ จะมีการแย่งชิงนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ของครอบครัว เราได้ไพ่ของครอบครัวขึ้นมา3ใบแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครอบครัวนะคะ คือ แมสเสจที่สำคัญนะคะ หันหลังแล้วไม่ต้องหันกลับไปนะคะ ใต้สำรับบอกแบบนี้นะว่าหันหลังแล้วไม่ต้องหันกลับไปนะ เพราะว่าทุกอย่างอนาคตวันข้างหน้าของคุณนะคะ จะมีการเติบโตไปได้ไกลความสวยงาม ความมั่นคงรอคุณอยู่ กับบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะช้านะคะ คุณน่ะเคยละเลยอะไรไป ขอให้คุณให้ความสำคัญและความสนใจในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่คุณมีความรักใช่ไหม คุณอาจจะละเลยการดูแลครอบครัว หรือคุณอาจจะละเลยการดูแลตัวคุณเองนะคะ หลังจากที่คุณเตรียม move on หรือ move on แล้วเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้น ให้ความรักกับตัวเอง ให้ความรักกับครอบครัวนะคะ เพราะทุกๆอย่างค่ะ มันจะเป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในอนาคตนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ถ้าตัดสินใจ move on แล้วนะคะ ก็เดินไปให้สุดทางค่ะ อย่ามองย้อนกลับไป เพราะถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณเคยให้อภัยนะคะ แล้วเขาก็ยังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ เขายังคงทำเหมือนเดิม ตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อย นะคะ แม้ว่าคุณจะพยายามอะแต่ตัวของเขาเองนะคะ ก็ยังคงทำร้ายใจคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ก็ขอให้คุณจงมั่นใจนะคะว่าทุกๆอย่างในอนาคตหลังจาก move on แล้ว มันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้น บีย้ำเลยว่ามันดีแน่นอน เพราะไพ่ใบแรกเนี่ยค่ะ ตอบทุกอย่างแล้วว่า เมื่อคุณกล้าที่จะตัดใจ เมื่อคุณกล้าที่จะ move on คุณก็จะได้เจอคนที่ดี อนาคตที่ดีนะคะ ความสุขแน่นอนค่ะในอนาคต มาดูพี่นางฟ้านะคุณจะได้เจอกับคนที่มีเคมีเข้ากันค่ะนะคะ รักตัวเองให้มากๆค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะ เยียวยาหัวใจตัวเองด้วยครอบครัวหรือว่าเพื่อนของคุณนะคะ หรือสิ่งที่คุณชอบนะ โซเมท คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่ผ่านมาน่ะ คุณเจอแต่ความรักที่หลอกลวง คุณเจอแต่คนที่เข้ามาแล้วไม่หวังดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่ของคุณเนี่ยก็มีความเป็นเนื้อคู่นะคะ ที่ตามกันมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณจงมั่นใจว่าความรักดีๆค่ะ มันจะวิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หลังจากที่ตัวของคุณนั้น move on ได้สำเร็จแล้ว มาดูวันที่วันเกิดนะคะ แล้วก็ราศีนะวันที่ 26 นะคะ วันที่ 19 หรือคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ หรือคนที่เกิดวันที่ 23 24 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 29 ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 14 นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ